ว่าแม่นนี่บ้านหนองบัวบ้านเนี่ยเดี๋ยว ใส่ว่า
นี่ดิ
เออนี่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  เออ
เลย เลยไปแล้วคุณสัตว์มัน
เออ
นี่เขาต้องสวรรค์ต้น
เออความคิดไปอยู่แถวนี้แหละความคิดนี่ โอ้ย
ลงบ้านนี่พวกมันลุงกัน
เออเออเออ ใส่ละเถียงใดฮะ
ใส่โอ้ยเผาอ่ะนี่ดิไม่เผาดำๆเป็นวัน
อืมใส่คือหาบาว
มันได้ห้อยใหม่
ใส่ว่าโอ้ พอเสียงความบ่นอเอาไปเบิ่งก่อนโอ้ย นี่สิตัวไปก่อน อืมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เออเป็นจังไดครับเหตุการณ์ โอ้ เผา โอ้จุดเผาอยู่นี่อันนี้เขาก็เลยดับทันบ่เออโอเคอันบัดนี้คนก่อเหตุอยู่ไสน้อ อ๋อนอนหรือบ่ ซื้อ บ่ เออซื้อซื้อนายหยังฮึ โอ้ อายุประมาณเท่าใดฮะ สาวสองใส่เสื้อสีหยัง เดี๋ยวเขาไปเอาตัวก่อนนี่
สีดำๆครับ
สีดำอยู่เฮือนขายของนี่หรอบ่
หลังหลังหลัง
บ่โอ้เดี๋ยวสั่นพาไปเนี่ยสั่นไปชีวิตคุมตัวไว้ซะก่อนเดี๋ยวจังเรื่องแจ้งความเดี๋ยวสิ มาคุยอีกรอบเดี๋ยวคุมตัวหมอไว้ก่อนซะ
แกเป็นผู้ป่วยบ่ครับ
เออบ่หมอมีอาวุธนะบ่ฮะ อ๋ออ๋อในตัวบ่ยังเนาะ หมอโอ้หมอเป็นหมอเป็นบ้าบ่หรือเป็นหยังคือมาเฮ็ดหรือผิดกันนี่ มันร้อนบ่เออเอา <laughs> เออเดี๋ยวคุมตัวไว้ก่อนซะ ป่ะซะ เออพอดีขอแห้ง แค่เฮาเป็นเบื้องหลังนั่นเนี่ยเพื่อมันต่อสู้แห้งเออเดี๋ยวไปนำกันนี่ละเออถือไม้ถือหยังคนละอันนี่ <laughs> เออ เออใส่ขอแห้งใส่สกันน้ำเนี่ยถือไม้สองสามอันซอยกันอยู่ข้างหลังเด้อ เออ เออเพื่อมันสู้แห้งเขามันบ่สู้ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> เดี๋ยวผมสิไปคุยเจรจาซะก่อน
มันคือแล้วมันจะขาข่อย
มาบอกโอ้อาการมันหนักตัวใส่
เจอแล้ว
เออเนี่ยไม่งามมาถือคนละอันสองอันอยู่ข้างหลังเด้อ
ขาเข้าไปอยู่ใกล้
เออได้ไปบอกพร้อมอยู่เฮือนหลังใดไหม
มันเหลือคนละอัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันยืนอยู่
เอาบ่
หลังบ้านยายเที่ยว
โอ้
ของเครื่องปรุงอาหาร
หลังนั้นบ่ ไป พร้อมเนาะไป เออ คนบ่ โอ้เออเห็นแขนตีแต่ซีแมนว่าเสือดำๆเออโอเคแมนละ เออ เสือ แนมไปว่าแอบดู โอ้เซลเข้าไปในเฮือนบ่ โอ้เออ เดี๋ยวสิขึ้นไป กล่อมก่อน อ๋อบังประตูอยู่เนาะ เอาบ่แม่นบ่ ผมว่าเนาะ <laughs> เออ เอาหลังใดหลังใด บ่หลังตาม อ่าแหมอุตส่าห์เล็งมาแต่ไกล อ๋อหลังนี้บ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเปิดประตู อ๋อเหมือนล็อกนี่หว่า ตำรวจเด้อ โอ้ล็อกเปิดเลย อ้าวมีอุปกรณ์ให้ตัวนี้ เดี๋ยวพุกงัด บ่เออเอาตอนนี้ข้างหน้าแล้วกัน เดี๋ยว เอิดเบิ่งข้างหลังเด้อเครื่องออกมา อ๋อโหยัง ดิเปิดข้างหน้า อ๋อเดี๋ยวบ่ โอ้นอนอยู่นอนอยู่ เดี๋ยวจะปีนเข้าไปก่อน ฝากที่ โอ้ย มาเข้ามา ตำรวจเด้อ
ผมเข้าใจอยู่
นอนความนอนความนอนความเดี๋ยวอย่าขัดขืน
อยู่ซื่อ มึงอยู่ซื่อ
นอนความอย่าขัดขืนเดี๋ยวจับนอนความ
อยู่ซื่อ
ผมไป เราจำเด็กระวัง
นอนความนอนความนอนความอย่าขัดขืนเอาแขนมาเร็ว
ป้าผมนะ
เอาแขนมา
ระวัง
ไอ้กูอยากมาหาเขาด้วย
กูใจมือกูใจมือ
เอาแขนมาใส่กุญแจมือปุ๊บ
กูใจมือ ใจมือมากูกูใจเอา เร็วเร็ว ไปไป
โอเคใส่เลย เดี๋ยวคนตัวที่หลัง
ไปไป
โอเคได้ละไป จับลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้นมา
เขาเห็นยังผิดครับ
มีพยานเห็นตัววางเพลิงเผาทรัพย์เดี๋ยวเอาตัวไปตรวจสอบไปได้ อ่ะเอิร์ดเดี๋ยวค้นตัวกัน
เสียง
เบิ่งมีอาวุธมีอย่างบ่ ยาเยอะมีอย่างบ่นี่
คือยังไง
เอิร์ดเดี๋ยวค้นตัวมาก่อนมีอย่างบ่ มียามีอย่างบ่
ผมครับโทรศัพท์ผมเอาไว้ให้พ่อแม่ผมเล่นซะครับ
มึงใส่เอาของมึงดอก
เออเขาบอกโทรศัพท์ดอก
ครับผมเปลี่ยนเสื้อให้ผมนี่ครับ
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อให้ผม
โอ้เท่แล้วชุดนี้บ่ต้องเปลี่ยนดอก
บ่ครับสุดเอ่อเปลี่ยนเสื้อให้ผมนะครับ
เออไปไปเดี๋ยวให้ ญาติโตเสือไปให้เออบ่ยากเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
บ่ผมผมมีผมผมมีญาติครับผมอยู่ผู้เดียวครับ แบบ
บ่มีจังไดญาติโตพาเข้าเฮือนอยู่ไหม เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ
บ้าแล้วมึงนี่ อยากเจอเสียวันอยู่บ่
เดี๋ยวเบิ่ง นะเอิดเบิ่งถ่ายเด้อ มีหยังบ่บ่มีบ่
มันเป็นเหรอ
ฮะใส่กระเพาไปรถซะก่อนจ้ะ เออโอเค
แล้วก็โทรศัพท์คือไปเก็บไว้ให้เลยครับ
ไป เอิดคุมไว้ก่อนนะ
นี่ดันสองตอนมีโทรศัพท์
โอ้
มาเอามึง
เออใส่ใส่ละพี่น้องเพิ่นผู้ใด
นี่
อันนี้เป็นหยังเขาเพิ่นเนาะ
เป็นร้านเคย
เป็นลานเคยเพิ่น
หลานเขยบ่
ครับ
โอ้
คนนี้แหละดูแลอยู่งาน
กูบอกมึงแล้วมึงจะสร้างความเดือดร้อนกูเอาอยู่เด้ถ้ามึงสร้างความเดือดร้อนมันบ้านมึงเจอมื้อนั้น
เออ งั้น บัดนี้หมอเสพยาบ้าบ่หรือไง เออฮะ
เออดีแล้วเต็มใจ
บ่เจ้าภาพผมไว้แบบเดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวโทรหาร้อยเวรก่อน เออบ่ต้องย่างเข้าไปแล้วเดี๋ยวญาติพี่น้องเขาอันนี้ไอ้
ไปที่
ไป เขาเสพยาบ้าไหมเป็นบ่เนี่ย
ผมบ่ได้
เออเดี๋ยวจะเอาไปตรวจเงียวเบิ่ง อ่า
ผมจะได้ซื้อตัวใหม่สิครับ
ฮะเสือเสือตัวใด
เปลี่ยน เสื้อตัวใดก็ได้ครับเปลี่ยนตัวให้ผมซื้อครับ
เออ ไปเดี๋ยวพี่น้องหาให้เพิ่นได้สักตัวกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนอยู่โรงพักพุ่นละ
ครับ
เออเอาเดี๋ยวเปิดให้เปิด เปิดเปิดประตู เอาไว้ทางกลาง
บ่ต้องบอกไปเด้อว่าเอาถือจับนะพ่อแม่เอาซื้อ
อ่ะไปเข้าไปข้างใน เออเอาไหม เออ อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนโรงพักเด้อ เออเอาใส่ละเจ้าของร้านเพื่อเจ้าของทรัพย์สินถือเผาโอ้ยพุ่นบ่โอเคโอเคครับ ไปเดี๋ยวไปแวะร้านใหม่ก่อนจะไปคุยกับผู้เสียหายเขาก่อน เออฮะเดี๋ยวเอาไป จับตัวเงี้ยวหมอนี่
ลูกน้องเสียมันตัวนี้
อันนี้ รับว่าเสพยาแม่นบ่ เออนี่ตัวเงี้ยวคือเขาหั่นละ เออโอเคเท่านี้ละ ก็ใช่ตัวเงี้ยวก็ข้อหาเสพเออเดี๋ยวจอดแวบขังก่อนเดี๋ยวคุยผู้เสียหายก่อน อืมอันผู้ใดเจ้าของทรัพย์สินเนาะสิคุยนำ เออ
ไปบอก
มีอย่างอุปกรณ์มันอยู่ใส่
ตั้งพ้าทั้งมีดนี่
เออใส่ใส่ใส่
เนี่ยอยู่รถค่ะผู้ผู้ซอยเอามา
โอ้ เอาสิให้ เนี่ยทั้งผู้ซอยพยาบาลยึดไว้ฮะละครับเออเป็นผู้ปกครองท้องที่อยู่แล้วยึดไว้รถเออคำมันมันปกติเมียงก็จังว่ากันว่าไปตาม ระเบียบหมู่บ้านเฮาละครับเออ เนี่ยให้ผู้ซอยไว้รถเด้อ ครับเอออ่ะโอเคครับตามนี้ละ